ลิเวอร์พูล ยืนยันแต่งตั้งอาร์เน่ สล็อต เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทน jurgen klopp ข่าวกีฬาวันนี้รายงานว่า สโมสรลิเวอร์พูล ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมว่า อาร์เน่ สล็อต กุนซือชาวดัตช์จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมหงส์แดง แทน jurgen klopp ที่อำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลล่าสุด โดยสล็อตจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ กุนซือวัย สี่สิบห้า ปี ย้ายจากเฟเยนูร์ดมารับหน้าที่นายใหญ่เดอะเรด และเซ็นสัญญาเป็นเวลา สาม ปี กับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ สล็อตซึ่งเพิ่งช่วยเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ เค เอ็น วี บี คัพ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ขณะนี้ต้องรอ Work Permit หรือใบอนุญาตทำงานในสหราชอาณาจักร เทรนเนอร์หัวใสสร้างชื่ออย่างมากตลอดระยะเวลา สาม ปี ที่อยู่กับเฟเยนูร์ด โดยเขาเคยนำสโมสรคว้าแชมป์เอเรดิวิซีประเทศเนเธอร์แลนด์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และยังเคยได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมแห่งปีลีกดัตช์สองครั้ง สล็อตจะกลายเป็นผู้จัดการทีมชาวดัตช์คนแรก ของยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ โดยเขาจะเริ่มทำงานกับต้นสังกัดอย่างเป็นทางการในการนำลูกทีมออกทัวร์อุ่นเครื่องปรีซีซั่นช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้สล็อตยืนยันว่า เขาจะเข้ามาทำงานกับลิเวอร์พูลในฐานะเฮดโค้ชไม่ใช่ผู้จัดการทีม ขณะที่หงส์แดงจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเฟเยนูร์ดจำนวน เก้า ล้านยูโร ราว สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท บวกกับค่าอื่นๆ อีก สอง ล้านยูโร ราว เจ็ดสิบแปด ล้านบาท การแต่งตั้งอาร์เน่ สล็อต เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่แฟนบอลหงส์แดงคาดหวัง ว่าเขาจะนำทีมกลับสู่ความสำเร็จในอนาคต